ด่วน อัยการไม่รับสำนวนกระติกให้การเท็จ แนะสอบให้เสร็จ ส่งตัวพร้อมคดีหลัก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ ห้า เมษายน หกห้า นี้ ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี นางสาวอัศรินทร์ จุฑาสุขสวัสดิ์ หรือกระติก พร้อมนายเสระเจนจาคะ ในฐานะที่ปรึกษาทนายความ และทนายวิวัฒน์ ทนายความส่วนตัว เดินทางมาพบพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี หลังรับสารภาพ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นายอิทธิพลแก้วทิพย์ โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด และนายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด แถลงข่าวกรณีพนักงานสอบสวน ส่งสำนวนกรณีที่กระติกให้การรับสารภาพในข้อหาแจ้งความเท็จ เพื่อให้พนักงานอัยการส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี นายประยุทธ์กล่าวว่าคดีนี้พนักงานอัยการเห็นว่าแม้คดีนี้พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งฟ้องด้วยวาจาได้ เพราะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ แต่เนื่องจากคดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโม ซึ่งสังคมให้ความสนใจ และเกี่ยวข้องกับบุคคลบนเรืออีกหลายคน ซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อนและเข้าข่ายคดีเอกภาพ โดยที่สำนักงานอัยการไม่ทราบรายละเอียด ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพิจารณาคดีเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมและสิ้นสงสัย จึงขอให้คืนตัวผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วจึงส่งตัวฟ้องศาลพร้อมคดีหลัก คือการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมอีกครั้ง เพราะหากส่งฟ้องศาลแล้ว สอบสวนพบข้อเท็จจริงใหม่ จะไม่สามารถส่งฟ้องซ้ำได้อีก นายประยุทธ์กล่าวต่อว่า เมื่อคดีมีความซับซ้อน มีผู้เกี่ยวพันจำนวนมาก และอาจมีผู้กระทำความผิดเพิ่มเติม จึงควรสอบสวนในภาพรวมทั้งหมดให้สิ้นกระแสความก่อนเข้าสู่กระบวนการของพนักงานอัยการ เพราะการแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา จะส่งผลต่อการพิจารณาคดีในภาพรวมอาจไม่เป็นธรรม ขณะที่พนักงานสอบสวนได้ส่งตัวกระติกไปส่งที่ศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีด้วยตนเอง ขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีเป็นดุลพินิจของศาลว่าจะรับคดีนี้หรือไม่ หรือเห็นพ้องเช่นเดียวกับอัยการ